ดีครับจากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่อ่านบาร์โค้ดได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่เป็นภาษาไทยแล้วเราก็ยิงบาร์โค้ดได้เลยนะครับ วันนี้จะเป็นยี่ห้อ Zebra นะครับ รุ่น LS 2208ตัวนี้มีขาตั้งด้วยนะครับSymbol LS 2208โอเค มาเริ่มเลย ตัวนี้ตอนนี้คีย์บอร์ดผมเป็นไทยอยู่นะ ก็ยิงเข้าไปเลยบาร์โค้ดนี่ ยิงได้ไม่ผิดไม่เพี้ยนนะครับ แล้วก็มาดูบาร์โค้ดอักขระพิเศษนะครับ ตัวนี้มีทั้งขีดกลางจุด ขีดล่างบวก slash ตกใจ at sharp เครื่องหมาย dollar sign แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ ว่ามันยิงได้ไหม เพราะว่ามีบางท่านบางรุ่นนะครับ ยิงอักขระพวกนี้แล้วมันเพี้ยนนะครับปุ๊บเข้าไปนะครับเอาโอเค ยิงอักขระพิเศษไม่เพี้ยนนะครับ ใช้ได้เลย นี่ บอกทั่วไปได้เพี้ยนไทยได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้ LS 2208ก็ติดต่อมาเลยครับ ESS SYNTECH 025301603 นะครับ ขอบคุณครับ